ก็ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านแล้วๆนะครับนะวันนี้ก็มาอยู่กับเบาไก่นะครับในเกม
อีกแล้ว
Hero of Newerth
ไม่ไกลไม่ไกล
นะครับนะ Hero of Newerth หมด
มิดบอบอ
มิดวอลมิดวอล
เออ
ไอ้ยานี่มึงเล่นเบาเล่นวาเดนเลยวะนะเบานะ
มันลิด เออมันไม่แม่นกูไอ้เจ็ดมาเอายิงทำไรมึงอะ
ตีทิ้งเลยนี่ <laughs>
ว่าโถเฮ้ยเพื่อนมันอ่าน
มันทราย
เพื่อนมันอ่านใช่ไหม
โอเคนะ ต่างป้อมเล่นเป็นควักนะครับนะควัก
ควักควักไม่ใช่ควักแย่ผม
ควักนะ ส่วนว่าพ่อมีเลวานอบอกไกเล่นเป็นวาเดน
ตายจริงไงดูมึงดูสเกลตายจริงไงนั่นน่ะ
นะครับนะแล้วก็มีสเกลมีวูดูจัตเตอร์นะครับนะ ฝั่งนู้นนี่มีไนอามีกาเดเตอร์มีดากอนิกมีโกลโนดมีสลิเตอร์นะครับนะ
หยัดมา
สักทีไหมฮะ
หยัดมาเอา
มึงสักทีไหมดูสักทีโอ้ยยายยายยาย
ดูไอ้เลยมึงเหรอ
ยัวยัว
ออนฮัทเดี๋ยวมึง
<laughs> อดรัด
ขึ้นออนฮัทเลยยัดโฟมเฮ้ยมาแล้วสเกลสเกลสเกล เออสเกลผม
ไอ้ไรสเกล เราตายห้องเองเลยแต่สเกลมึงถอยมาจ้ะ
เอ้ยโดนสักทีแล้วมึงรู้เรื่องจริงไงนะเออมาให้
กำจัดดิง ลาดกีบ ของกูเพ
เออหยัดผมมึงได้อะไรวีได้อะไร
บาดพอมึง
อ้าวติดยาเหรอมึง
มึงเอาเพื่อมึงเอาเพื่อตี
ติดยาเหรอมึง
ควีตีควี
โตติไอ้เลยมึงอะ
ตีควี
โมใช่ไหม
เหยียดผมไปไหนล่ะ เอา
แต่จริงไงนั่นจะดูมึงเอ้ย
เจ้าเอ้ยมันแกตายเลยเมื่อกี้ ว่าเดินจริงไง
พูดในทงเพลง
บัวเดินตรงเตงมา กำกูเนาะ
ขับที่ร้อยขาดบินในจะบอกว่าแล้วเนี่ย
เจ็ดมามึง
เป็นจริงไงเนี่ย
ไอ้ร้อยมึงโคโนด
มึงไอ้เลยโอ้ยมึงไอ้เลยมึงไอ้เลย
ขาวดิมึงขาวดิมึงขาวดิมึงขาวเจ็ดปม
เอาซะ ว่าจ่อเอ้ยแจดผม
มึงตีลักตีเราแกตายแล้วนะ
นาโทจริงไงนั่นน่ะ
ไอ้จ้าเมื่อกี้ถ้ามันก้าวเรียบร้อยแล้วนี่
จริงไอ้โอ้เลย
โดนเร็วว่านอใจกาย
ของกูเออไอชา เราสักบินได้
ย่านะมึงนะมึงเหมารุนดึงอ่ะกูปลักออกดิ
ไอ้ คุยไรคุยเลย
5 6 7 8 9 10เฮ้ยของกูลูนเฮดลูนเฮดลูนสะเฮดเหยียดพอมึงปื้ม
โจมตี
มึงอย่าลาเขายากูจ้า
ยิงสักทีเหยียดพอม ยิงสักทีสักทีนะ
ยิ่งสักทีรู้ตั้งใจเรียน
สักทีแล้วไหมเหยียดพอม ฟักเวนควักเวนเนี่ย
วอร์เดนกับวอร์เดนวอร์เดนกับ
วาดินกาบวาดินกาบดูความเป็นน่วงเป็นใย
เหยียดแม่มาตีวัดกูแล้วเหยียดฟอร์ม
มันเอา เนยวูดูจัตเตอร์ดิดว่าดิดิดว่า
สเกล ว่าเป็นไหมอะ สกิลสองอะ
skill สองครับ
สกาวอล์กไอ้ไรคือวาดไม่เข้าใจ
หรือว่าไม่ได้อัพ
แล่แล้วก็เขาอัพปื้อเขารับ1-3ก็อัพเป็นแครี่นี่มันตีไม่แรง
เหยียดพร้อมใบทีทีมบวกกันมันเลยมึง
เมียวบอกเดี๋ยวมันคลีไม่แรงอัพจำไรไปเมียว
ก็เดินลานไปได้ว่ามาเหยียดพร้อม
ปนันละ เอ้ยไม่
จริงๆไอ้นี่
ไอ้ไร 7 8 9 10อุจ้าอุจ้าไม่เอาดับเบิลดาเมจอย่าโดดลั่งกูเหยียดผม อุ้ย โอ้ยอย่าบ้าบ้า อย่าตายโอ่งนะมึง
ดอเอ้ย
เพื่อนไปไหนเม็ดนี่
ควายจริงทีมกูดอเอ้ยโมใช่ไหม
ไอ้ชาไอ้ชา
สเก้า โมขาดเจ็ดผม
จะเก้าทำไม่ได้สัก
โมใช่ไหม
<laughs> เอาดอกกูกดยาอีกแล้วล่ะ โอ้ยจ้า
พิการหวานเลยดิ
สตันเออ มึงเอาสตัน
ตันโอ้ยมึง
วาหน่อยดิ
อู้
กีกายาวอเดน
อู้ปักวาดมางเหล่บ้าง
เอาตัว ไร้ประโยชน์มากลาง มาเล่นมิดวอลเนี่ยนะ
อุ้ย ไม่ไหวเลยแม่เอ้ยแบบนี้
ปากหวานให้มันตีอีกโอ้ยจีจีอย่างงี้
ยิงเลยใจ เออยิงมันพันนั้นแหละ สเกาสเกา ไปปักวงปักวาดในเปือนบ้าง เออลาดช็อตเอาไม่ได้ลาวดอเอ้ย
รำคาญสเก้าใจโอ้งดอกโมไม่ เร่งคาเจ็ดผม
บอกคนใจว่าใจแกลี่กูอัพทำไรจะกิวจ้องนี่มันตีเบา
จริงๆเนี่ยจะแม่ มิดวอลมาทำผมสเก้าอยู่ไหมวันทาร์เก็ตแต่โอ้งนี่แม่เอามาลาดเฟ วาย เจ็ดแม่ซอด
ใจเย็นเบาใจเย็นใจเย็น
ขึ้นแล้วกูนี่คงขึ้นแล้วเจ็ดแม่
โอ้ขึ้น เจ็ดโฟมขึ้นแล้วนะ
ขึ้นแล้วเจ็ดแม่มาวันก็แพ้ใช่ไหมแพ้รัวๆเจ็ดผม
เออ ขึ้นแล้วมานี่มามึงอย่าปลอมมึงเพ้อมึงดูไต่อ้อกัน
เออเจ็ดแม่
เออ
ดึงแม่
ปลักสักทีไหมปลักไปนู่นเลย
ปักไตโอ้ยเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ย
ซอสเจ็ดแม่ ซอสเจ็ดแม่
สถานการณ์ตึงเครียดในตอนนี้นะโอ้ยจ้า
ไอ้ชาเจ็บขาด
จ้าจะมาสะบัดกูสะบัดกูมาดิมึงก้าวมาดิมึงก้าวมา
เจ็บขาด
เออไม่การก้าว
แก โอ้ยมันสะบัดมันสะบัดเจ็บแต่วงมึง
เตือน เอาตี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  attack attack
เอาโดนนะมึง
เอาสเกลกูเอาสเกล
เอา ไปก็เอาสเกลมึงทำไปเลยมึงอะควายลาอย่าเพิ่มโมไปมึงอะ
เอา แล้วสเกลไปทำไมได้ตรงนั้นคนเดียวบ้า
โมใช่ไหม
<laughs> ใช่ นักใจนี่นะ นักใจแต่ผู้ปกครองจริง
ทำมาสั่ง control ตัวเองให้ได้ก่อนนะครับผม
เอ อ เฮ้ย attack คึกคัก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  ตีดิตีวาดมันดิตีวาดมันตีวาดมัน เออพอได้เลยเปล่า
เอาติดยาแล้วมึง
เอาถอยโดนบาย เอาตูทำไอ้เลยของกูตรงนี้นี่ ถือได้เร็ว
โอ้ย skill ควายเอ้ย
เร็ววันออก ไอ้ชาเย็ดผม ตีมันตีมันจักทีพันนั้นเล่เบาลาดช็อตมัน เฮ้ยจ้าเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะมึงมาติมึงมาติ
ของกูอย่าบอก
เฮ้ยอีดูจักตี
เอาไหนเอาละพี่
สเกล มึงไม่มีรองเท้าไม่มีเหี้ยเลยจะข้ามยังไง
โอ้โห
แจกอะ เจ็บแม่ขึ้นเลยล่ะกู
จีเลยจีจีจี
เริ่มเกมมาสั่งอย่างดีโอ้โห
สเกล ใจเย็นนะสเกลใจเย็น มีสเต็ปหน่อยสเต็ป professional หน่อย
หวานก็ไม่อัพ ต้องมาซื้อหวานโง่อีก
เอา
โดน
ตายเดี๋ยวตาย
เอา
อุ้ยจ้าว้าวตา อย่ามาเคกู เย็ด เดี๋ยวเอ้ย ซุนซ่ามเลยกู พนันเนี่ย
รอโมจิบอย
หัวเดือนจริงนะ
หัวเดือนจริงไหมสิ่งขาดเจ็บคอ อย่าลูกวนเลยมึง
อย่าพร้อมอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง ตัวเดินพนันเล่เบ้าสุดยอด
แครี่มาตายโอ้กันทีมเราทีมมันก็ตายโอ้เมื่อเนี่ยรุ่นเอาไว้
เจอในฮาวตีลั่งเจ็บได้โอ้ย นี่หนึ่งสองสาม อย่ามึงอย่ากาวมันนะ
จะจริง
พนันแหละ
จริงไงใช่ไหมอุ้ยดูแซ่ผมมึงแซ่ผม ทุกไป
ใช่คือทีมกูไม่มีลีมาหน้าสักคนหนึ่งนี่
ต่อเลยบุญออกงงแงงแต่โอ้ม
เพื่อนเอ้ยเจอไอ้ร้อยมันนี่ มันขัดใจเบาจริงนะผู้ชมนะ เจ็ดพร้อมโอ้ตัวปลอมเพดอเอ้ยดูตัวปลอมโมจะไปกูเดือนเอ้ย
โดนเลยกู
ล่างปลอมเหรอล่างปลอม
ล่างปลอมมันล่างปลอม
กูรู้ว่ามึงเอาหวานได้ไหมช่วยหวานได้ไหมเฮียไม่ต้องเสียตังค์ซื้อหวานอ่ะ
เลวานอ
จริงๆสเกลมึงเห็นแก่ตัวมากนี่พูดเลย
ผู้เล่นครับแต่ว่าเล่นมิดวอลกันนี่ก็รอสักนิดนึงนะปักวาดให้เพื่อนบ้างนะครับ อุจ้าอุจ้ารถอะไรเลย มาทำไรมาทำไรมึงมาทำไร เอาเจ็ดพร้อมตีควีตีควีตีควีครับตีควี อุจ้าว่าล่างแตกเลยกูดอกเอ้ย พนันรายการชูมราดจอดมันสุดยอดจริงนะ นี่ มันต้องก้าวไปเปิดนี่นะ
สุดยอดทางพราววันนี้ หยัดมา
โอ้ยจ้าเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า
เอามึง เอาสู้เลยกูสู้เลยกูดักโซนดักโซนดักโซน
นี่นี่นี่ปันนี้ปันนี้ดูสักที เพราะมันได้ปันนี้มันร้อยจริงไงเปล่า
โอ้จริง
ไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหน เอาดูดดูดดูดดิไอ้โบ้มึงดูดดิ
มาอย่า
จ้าเฮ้ยจ้า
มึงอัพ skill ดิ skill 2อ่ะสเกลมาปากอ่ะไม่ต้องมาเสียตังค์ซื้อวาดิควายนั่นเพื่อนต่อเนี่ย โง่จริง
<laughs> ใจเย็นเปล่าใจเย็นดิ
กูไม่ไหวเลยหยัดผมให้แกตัวชิบหาย ม้อย comeback หยัดผม จ่ายต้องจริงไงเนี่ย มึงก็ต่อจังยัดมายัดมาอย่ากูต่อมึงมาคนหัวลูกอยู่มึงอะ
สกาวอล์กไอ้ได้คือสกิลช่องเกิดมาไม่เคยอับเลยมันคือไอ้ร้อยแต่งกีบสักที
มึงเคยอัพ skill 2ไหมเนี่ย
ช่องที
ไอ้ชาไอ้ชาเซฟคาร์ด
หน่อยไต่องเพ่ทีนี้
มันก้อนเพื่อนเพศเอามึงบักไปได้
ไม่ได้มันได้เปล่า
เฮ้ยมันมาแล้วมึงมาแล้วมึง
มาดิมาดิมึง เป็นไงเป็นไงเหยียดพอมึงมาไม่ดิมึงมาไม่ดิเจ็ดเปิ้ลมีฮัน วันนี้ไม่ฮัน
วับ
เนียดสุดยอด หนึ่งสองปรับไอ้ชาไอ้ชาไอ้ชาลังกา
เอาบินเหยียดผม แอคแท็ก
มึงมานี่มึงไปไหนไอ้แทก
แอคแท็ก แอคแท็ก
ไอ้จ้ายัดพร้อมบอยบอยแม่มึงพักออก
โอ้ยติดยาติดยาเหยียดปอม มึงเพื่อมึงเพื่อ
เฮ้ยไอ้ตีมึงบาดทำไมนักหน้าเอา
มึงเพื่อไอ้เจ็ดปอมโถ่เอ้ยเยอะแยะไอ้ตรงนั่งมึง
อุ้ยอุ้ย ลังแหกลังแหกลังแหก
แหกเพกูจะว่าดิ
แล้วทีมกูไปไหนเม็ดนี้ เฮ้ยชาลังกาเย็ดพร้อม
ดอ
ทีมกูสู้
เหลือจริงสเกลมึงดูสเกลเท่าดอเอ้ย
อ้าวเรียบร้อย
ไม่บอกอ่ะผ
Invisibility
ม อย่าอ่อนอยู่บ้านอย่าแม่ม
เฮ้ยแล้วมัน
ดอ ATM คาร์ดดอเอ้ย สิ่งสิ่งจริงไหมหัวใจ
อุจ้ามาทำไมเลย
หัวใจขาดหัวใจขาด
เฮ้ยเชื่อ อ้าวสอบกดสกิลพิษ นี่นี่นี่ มึงกลับมานี่ นี่ไปไหน
ระวังนายห่าวระวังนายห่าว
ระวังนะฮาวระวังนะฮาว
เว้ยแล้ว
ในฮาวไม่กลัวกลัวมึงไม่ปักบาทไอ้หวัดบายนี่
ระวังไว้นะนายห่าวอ่ะ
กูไม่กลัวไอ้ฮาวเลยกูกลัวมึงไม่ปักหวาดถ้า skill 2มึงเนี่ย มึงปัก skill 2ให้กูเล่นได้อะจริงๆ
ปัก skill สองเลยดิสเกล มันมองเห็นวินวอล์ก
แค่นั้นน่ะเนี่ยมึงตายหายเนี่ย
นี่นี่นี่มันนี่ตีเข้าไปตีเข้าไปบูมไอ้บูมตีตีเข้าไปดอยอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเบ้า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 ยิงดิเบ้าเบ้าเบ้า
บอกแล้วนายห่าวนายห่าว
เบ้าปันนั้นแหละปันนั้นแหละเบ้า ปันนั้นแหละหัวเดือดเลยเก็บพ้องมึงมานี่
ตัวอันตราย
<laughs>
โอ้ยแล้วทีมไปในเม็ดนี้ ทีมอยู่ในบ้านสองคนเจ็ดพอมึงทำไม่ได้กันเยอะดิ ตาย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 ปันนี้ตายตายตาย
เป็นไม้ จอ เป็นจริงไงมึง
ตายตายปันนี้ เหมือนเลนอยู่ซ้ำคนนี่นะ
เออเอาคืนจะพร้อม
พี่เฟพี่เฟ
เอาคนนอนอ่ะคนนอนอ่ะ
โอ้ยบินแล้ว
ฮือซองหนึ่ง ดูดมา ดูดดูดปันนั้นแหละเบาปันนั้นแหละเบา ปุ๊บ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 บับเขาให้แต่กดเป็นจริงสักทีหนึ่งยิงสักทีหนึ่งบับปะบุกยิงทีหนึ่งบันนั้นเลยเบ้าจะสุดยอดจริง แม่เอ้ยแม่ โอ้โหของกู
ยอดมึงไงใช่ไหมตายโหงทีม
เฮ้ยจะ
แต่เก้า
พลักออกไปเอาตายห้อง
เดือนนี้
<laughs> ผมจาเกินไปนะ นี่พันนี่ ร้อยแดงนี่เบา ร้อยกาดเนี่ย
ต้องวาดอีกแล้วยัดพร้อม
นี่ปะเนี่ย แม่เอ้ย ยอดกาด
ติดยายัดพร้อมโมขาด ทุกจริงนะเนี่ย
ออกไปได้เดี๋ยวว่ากูทีนี้
ไอ้ชา แซ่บคักแซ่บคัก
BKB ดีไหมวะ
ติดยาแล้ว
ไม่น่าจะเอา BKB เอาเป็นไอ้นี่แทนโกนแล้วกันนะ ไม่รู้ออกมาทำไร
โมจริงไงมึงออกห้องอะไรไม่รู้เบื่อตายว่าไม่ละมึง
เฮ้ยขีบกูเพ กูจะมาทำไรมึงมาทำไมไรมาทำไร
ไอ้ชา ไอ้ชาแซ่บคักแซ่บคัก
ไอ้ชาไอ้ชา ไอ้ชา ไอ้ชาไอ้ชา อ้าว
ไปเลย 7-2,000แหละ
นี่ นี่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 ช่องหนึ่งหนึ่งมึงไปเลยไปเลย
คันมึงอึดมันไม่เอามึงแล้วแต่เดียว
รูดขีบพี่เป้ มันทึกแล้วเนี่ย ปนี้ร้อยเปล่านะ
เริ่มร้อยแล้วเริ่มร้อยแล้วแต่สเกลนี่กูไม่ร้อยเลย
ร้อยจริง แต่ว่า สเกลดอกเอ้ย13 นาทีไอเต็มโกตีเลยนี่
โอ้ย โมขาน เจ็ดผม
เฮ้ย
จ่าตกจริง
นี่ เราเล่นกันแบบนี้นะเล่นกันไม่กี่คนนี่ก็เรียกลูกผู้ชายในการสู้แบบนี้
อย่าแม่
นี่ดูเลวะนอกูก้อนบอกแยดฟอมึงเอาเพื่อกาเดเตอร์มึงแยดฟอไม่เอาเลยกูแบบนี้ เอากลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมอ๋อ โอ้ยชาไอ้ยาสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เอาสู้ได้แล้วกูสู้ได้แล้ว เฮ้ยมึง
ไอ้ย่ากูสู้เลยนะ
ออกไปออกไป
กูตลอดอย่าผม
ไอ้ชา ไอ้ชา ไอ้ยาย่าย่าย่า
no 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 เออ
ในห้าว มึงย่าเอ้ยย่า ตายวงเลย ปวดเดือดเอ้ย เอาอีติดยาตายเอ็นเพ ไหนอ้าวนี่มันไม่ใช่เก้งไอ้ไรเนี่ยอย่าลุ่มแป๊บเดียวก็ตายแล้วนี่
ก็คำมีวาดแล้วมันจะฟอม
มึงแหล่วาดกูปักไอ้ได้ตรงนี้เหรอวาด <laughs> ปักไอ้ได้ตรงนี้แล้ว
แยดฟอม
เพื่อนพวกกันนี่ตายเอ้ยมาไหนป้ากับกูดิ เพื่อนพวกอีตายไหวตุงกันแม่แล้วไปปักไอ้ได้ตรงนั้นคนเดียวเอามาทำไรมึงอะ ไหนอยู่ไหนยาย มีไก่แอบอยู่แถวนี้ไหม
มีวอล์กเพย์ที่มันหัวดอ
นี่แต่มาอัพช่องนี้เรียบร้อยสเกลไอ้ยาสกิลมีแล้วนี่สกิลช่องนี้ ปักรัวๆเลย ในเมื่อทำไม่ได้แล้วก็ ครึ่งรอดเห็นไหม แรงอีตาย เออจ้าอ้าวเซ็ตเลยพันนี้มึงเซ็ตเลย พันนี้มึงเซ็ตแล้ว โอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้าสโลลิตมึงตีสตันเปรตอะไรนักหน้าวะ เอาวิ่งติดยา ติดยา เอาจริง เอาติดแล้วลาว <laughs> ติดกันมันเลยทีนี้ ไปได้ละไปได้ละไปได้ละ
ยามัน ยากูเพ
พันนี้แหละไอ้ย่าเพื่อนตามพี่ตี้เพื่อนตามตายโอ้ พันนั้นเลยทุกยอดจะเกา ติดผิดตาย เอาวู
ในโหในฮาวอะ
ดูแต่เพื่อไม่ช่วยเพื่อนนะไปตีไอ้ไรโกโนดแล้ว ยืนสู้เอาตายโห้องเองนี่ไอ้จ้า
เกาเอ้ย
โอ้ยแม่เอ้ยปัญญาวุฒิกะเลเตเตทิโนวะเตนามามีหังนี่นะ
มึงรอเป็นเพลงในตอนวันนั้นกูฟังกันแล้วมันเพื่อนกัด
ไอ้จ้า แม่เอ้ยแม่สเกล
ดอดตะเกา
นี่
ควายคาน หมูจะบ้าน เต่งจะบ้านไปเลยยันป้อ
Double damage double damage สเกลมึงวินวอล์กไปเก็บที่ เก็บ double ที่ไอ้เปรตจีตัวปลอมห้าผมเงอ กูไปแล้วกูเก็บแล้วกูไปแล้ว เอาเลยแม่เอ้ยปัญญาวุฒิจริงนะ อันนี้เอาสักทีเอาเหรอบ่าวมึงเอาเหรอมึงเอาเหรออุจ่าไม่สู้เลยไต่ห้องสิไอ้จ้านี่อันนี้ตีอีกทีหนึ่งตีอีกทีหนึ่งโคโนดโคโนดโคโนด ไอ้ยาไอ้ยาลังถูลังถู แม่เอ้ยสเกลกู มีสเกลนี่เหมือนมีความอัปรีในชีวิต
จริงเนี่ย ทำไมมัน หมูจะไม่
เฮ้ย ไม่ได้เมารวมนะพ่อแม่พี่น้องนะแต่ถ้าว่าเล่นกันบัดนี้นี่อัปรีของทีมจริงเลย ก็ลองสักนิดนะใครที่ว่าเล่นสเกลนี่ก็สักทีนี่
โมคานดิ
อับบายไว้สักทีนี่มึงแล่มันตีกูอ้าวเรียบร้อยบ่าวเอ้ย
ติดยากูติดยากูยิงฟรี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 
เอาดู
นั่น
เอาตายโอ่งงี้ อย่าแลกเวมเลียดตก เอาเหยียดพร้อมตีในหมอกนี่กูตีในหมอกนี่แน่ อ๋ออย่าแลกเว้ยแลก ไอ้ร้อย
ดูมาที่ดูมาที่มึงดูมาที่
นี่แลกกูตีได้นี่เป็นไง วันนี้สุดยอดเบา
ร้อยกา
ไอ้ยาแลกเดี๋ยวกอตัดจูงให้แลกไปก่อนนะ โอเคบอแม่พี่น้องให้แลกเลยทีนี้นะ แม่เอ้ยแม่ อาจจะมีเป็นฮิตๆนะที่เกมเล็ดมันตกบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็อ้าวดอกไอ้กล้องตับกันเหยียดพร้อมกูออกไอ้ไรของกูนี่ ออกเป็นไอ้นี่เลยแล้วกันนะนูสโตนนี่นะ ได้เลย
ตะโลน
เรียบร้อยทีนี้ก็ไม่มีไก่ตีแล้วเบา หลาดช็อตที่เจ็ดพอ
ที่ไหน
มานี่มึงอ่ะ
สวย
มาติดยามาติดยาตี ไอ้จ้าโดนโครโนตียู่เย็ดพร้อมตายโอ่งเลยทีนี้ ให้ชาลังกาให้ชาลังกา เอาเควมเล็ดตกเอา
เดินไปไหนแล้วคนนี้ ควาย โบยวาย
เฮ้ยแม่เอ้ยแม่
อาการ
โอ้ย คือมันแลกไอ้เร้ยบันนีอันนี้ อ๋อท่านผู้ชมทั้งไล่ครับตอนนี้คอมปุ้มเกิดอาการแลกยังรุนแรงนะครับ แต่ไม่พลือครับด้วยสปิริตของความแลกนี่ตะวันแลกไปเล่นไปนี่คุยมือดีแน่นอน
มันใช่เหรอ
เขาบอกเขาเรียกกาวกามกินจำกัดไปก็มนุษย์นี่นะ โอ้ยแลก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 ไอ้ร้อยบันนี้นะนี่ เอาไปไหนมึงมานี่มานี่แลกกูยังตีโดนนี่นะเรียบร้อย มึงเอาพื้มึงเอาพื้มึงมานี่มึงกลับมาอีก
จัดผม
มาทำไมมึงมาพ้นผิดพ้นทำพอมึงอะ มึงมานี่มึงมานี่มึงไปไหน โครโนตโครโนตโครโนตไอ้จ่าตายห้องละตายห้องละตายห้องไม่มีใครทุกไอ้จ่าไอ้จ่า
ไอ้ชาแล้วมึงบ่ายกูตายกัน
เดี๋ยวเนยประกาศยอมแพ้แล้วเพื่อนทีมเราไม่สู้แล้ว
ยังไม่ยอมก่อนยังไม่ถึงที่สุดนี่
ใครกดดีวะใครไม่กดวะ
เอาใครไม่กดวะ
กูเนี่ยไม่กด
แพ้แล้ว
ป้อมนี่ไม่กด
มึงกูไม่กด
ไม่กด กดทำไม เออ
มึงกล่าวตะเกาอย่างที่เขาว่าแหละควาย กดเฮียอะไร
เงียบเงียบเลยเราบอก โอ้ย
ทำมาสอนศาสตร์ช่วงแรกงวง
โอ้ย
เองไม่เท่าไหร่
จวง เขาเรียกจวงก็ควาดกงควาดสเกา เอาตายเอาตาย
แล้วมึงมาออกเฮียตอนเนี้ยองหวานมึงอะฮะ ควาย
สามสองมานี่มานี่ก่อนจะยิงฟรีเบ้า มึงกลับมานี่ เอาดึงกลับมาเอาซาโลลี บันนั้นละเอียด ตายโอ่งเลยกู เรียบร้อยแล้วมั้งทีนี้
แจ็ดบอม
โอ้ยาอุโคโนซับแบบพร้อม
โอ้ไอ้นี่ก็พอกันไอ้ตัวเนี้ยเลยเนาะพอกันนะมึงอะ
เฮ้ย ไอ้จ้า
สเกล ATM เคลื่อนที่เลย
เหนื่อยใจ เบา
โดดรอบกูทีแม่ง
โอ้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 
1-1 ประหลัดศาสตร์ 1-1กับกูเปล่ามั่นใจขนาดเนี้ย
โอ้ลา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 อย่าไปตาเด็กมันตีแม่เอ้ยตาตีตาต้อยในคลิปกูแล้ว
ไอ้ เอากูปะล่ะ เอ้ยเผื่อเป็น special คลิปไงศาสตร์เอาปะล่ะ
อ๋ อ
YouTube เลยยัดโด เดี๋ยวจบเกมแอดมาส เดี๋ยวกู add ไปอย่าหนีนะ
ไอ้จ้ากลัวได้มี
YouTube เลยกูบอกให้ KFC Gamer เราไปหาดูเจอแน่ถ้ามึงไฟกับกูเสร็จอ่ะ อย่านะมึงอย่าหนีนะสัตว์เธอหมอย
โอ้ยจ้าโดนแล้วลาว
เอากู
กูโดนแล้วลาว มานี่มึงอ่ะมานี่มึงตีไอ้ไรกูหนักหน้าเหยียดพรมไต่ห้องไป เอามานี่มานี่มานี่ ปนั่นแหละเอาตีมัน
มึงอย่าหนีนะเด็กน้อย
นั่นด่ากันแล้วเอามันเลยทีมกูทีนี้
กล้าพูดไหมกล้าพูดไหมเมื่อกี้พูดแล้วนะว่าจะ1-1กล้าพูดนะ
ปันนี้บล็อกจัดเลยมาจัดเลยจัดเลย
เอาเงียบไหมครับ
เดี๋ยวบอกว่ามีสมาธิในเกมก่อนก็บอกปันนี้ <laughs> ใจรมๆใจรมๆ
ตีได้แล้วจังหวะเนี้ย
แม่เอ้ย มีโวกันแล้วแล้วนี่นะ
ตื้อดื้อดื้อเลยหยัดโบ
สงครามกันเลยในทีนี้ดอกเอ้ยมึงแหลกโกรโนดมึงแหลกดาวเมธมันน่ากลัวไต่โอ้ เอา
ทั้งกราฟทั้งนอนเนี่ย
1 2 3 4ตายองตายใน
สเกล มาคุยกับกูก่อน
สเกลดำ สเกลย่างเงียบตะเกาอีกุยด้วยนะ เขาวิแรงด้วยพูดไปตะเบา เงียบตะบอมึงอะ
มันออกไปเลย
ไอ้เหี้ยหนีสัตว์เดี๋ยวตามแป๊บตามแป๊บ
โอ้ยตายเลยมีสงครามไปเลยทีนี้ ไอ้ชาไอ้ชาไอ้ชาอย่ามาสู้เพื่อนกูเพื่อนของกูอยู่ตรงนี้บังเคยเหยียดผม
มันใคร
โอ้ยจ้าแลกไปโอ้
ถอยหลังมามึงถอยหลังมาอย่าพอ
โอ้ยจ้าเพื่อนหลากอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยซับคักซับคักซับคัก
โอ้ยมึงแหลมาตีทีนึง มึงเอ็นบ้านกูตีทีมึงตีบ้านกูไอ้เต๊กไปเลยกูยอมมึงแล้วเหตุปอมแกลีเยอะตายโอ้ง มาดับพร้อม
คือตัวปลอมเปจะเต็มกู
เหตุปอมสู้ตายไวลาไอ้บูมอันนี้เหตุปอมมึงเพื่อมึงเหตุมอมมึงเอาไงมึงในห้าวกูตีมึงในมอกนี่แหละนี่เป็นการให้เกียรติสกิลมึงนะเขาเรียกนะตีมันไปตีก็ไปตีก็ไปเจ็ดพร้อมมันนั่นแหละมึงมาต่อเลยมึงมานี่ เอาตีเอาเลือดเด้งเอาตีเอาไม่ตายสักที เอาสเกลเดี๋ยวกูบังคับสเกลเองนี่สเกลเต็มมันต้องเล่นบันนีนี่มันต้องวิ่งเข้าไปบันนี นี่มานี่สเกลมานี่ <laughs> นี่สเกลดำนี่มันต้องไปปักวาดไปตรงนี้บ้างตรงนี้อันนึง ที่นั่นก็สูงกีบ <laughs> สุดยอดเลยสเกลสุดยอดเลยเปล่าสุดยอดเลยพันนั้นแหละโอ้ยจ้าตีคีบได้ยังรุนแรงเลยนี่เฮ้ยไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ อย่าบังใคร <laughs> สเกลไปไหนแล้ววะ
แต่เกานี่กูแล้วอย่าบอก
เดี๋ยวเนย แล้วแหละมันคาดคนหนึ่งนี่เพื่อน นี่ทีมันก็ไม่ส้มดุลเลยจะไปสู้ได้เพื่อที่ต้องห้าดอกเอ้ยมึงแลกูไอ้ตา ออกไป <laughs> สเกลมันนี่สเกลไปปลดอาวุธตีสเกล
ไอ้ยะไอ้ยะ
นี่ นี่
โอ้
นี่มึงแหละสเกล
ยเพื่อนเพื่อน
หลาดช็อตสเกลกูขาได้มึงเห็นไหมนี่สเกลกูเนี่ยโหดขนาดไหน อย่ามาตีสเกล เดือดเลย เฮ้ยจ้าโอเคก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับนะแหมเอ้ยมัน
เต่งชิบหายพอ
เกลียนคาดนี่
อะไรเร็วเนาะมึงพูดอะไรไม่กากโอ้ เสียงยังกากอะ
ขอปิดไมค์ก่อน
เอาไม่กากมากนี่พูดเลย
โอเคครับวันนี้ผมกับบ่าวไก่ก็ต้องลากันไปก่อนนะสำหรับแมตเกลียนแมททรูน
โอ้โหพยายามความพยายามสูง เออ ไปเถอะไอ้เหี้ยแม่งเซ็งที่ไหน
เฮ้ยอย่าเส่งการเลยนะโอเคครับวันนี้ผมนายบูมมันต้องลากันไปก่อนนะขอบคุณบ่าวไก่ที่มาช่วยเกียนด้วยวันนี้นะ
เอ้ย
โอเค
เดี๋ยวขอพูดหน่อยคือเมื่อกี้มันเป็นแค่
ครับ
acting นะจริงๆแล้วผมเครียดเฉยๆอยากปลดปล่อยนะ ผมสเกลออกนี่คือแบบว่ามา
โอเคครับนะตัวคำพูดในนี้ก็เป็น
อีกเรื่องหนึ่งโอเค
acting เพื่อให้คลิปมันสนุกนะครับนะอย่าเอาไปอย่าเครียดมากมายนะครับนะ
เดี๋ยวแล้วเลเวนอลเป็นไร
เอาเลวานอมานี่เลวานอไปคีบตีน <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ผมนายบูมต้องลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ
บาย